กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับมีรายการบั้งไฟนะครับขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านอีต้อมหมู่หกตำบลศรีสุขอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งชินวัตรเบิกฟ้าสองพญายอหนึ่งหกแปด สามบรรจรัตน์แปดแปด สี่สีกาตองบวกเจปอมสั่งลุย ห้าสอแท็กเตอร์หกไผ่สีทองเจ็ดนครเสียมทองแปดเสียยันสั่งลุยเก้าสตาร์บอยสิบเจปอมคนสวยสิบเอ็ดขวัญใจหมู่บ้านสิบสองสิริพรบวกเสียต้นสั่งลุยสิบสามแอดเทวดาสิบสี่ทำยุนสิบห้าภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายสิบหกเพชรแสนแก้วบวกตึงหัวใจสีชมพูบวกบิ๊กคนดีนะครับ บ้างที่สิบเจ็ดเก่งเจริญสิบแปดช้างเผือกสิบเก้าพญายอหนึ่งหกแปดบวกทีมงานน้องสมัยบวกเรดาเต็มนะครับ บ้างที่ยี่สิบถ้ำทินนะครับตุลาการโดย ไอแท่นนะครับไอหลอดลำชีดครับปาวดอกคูณเรดาเต็มสุดนะครับผมฮะ อ่ะค่ามีค่าเขาชมสามร้อยเพียงๆนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม แล้วก็มัดเดาลุงหลอดกับมีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับติ๊กสีแดงจึงคืงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมมีนครเสียมทองครับสสตาร์บอยนะครับแล้วก็เจปอมคนสวยนะครับถ้ำยุ่นนะครับแล้วก็เก่งเจริญนะครับแล้วก็ช้างเผือกครับเป็นบั้งไฟหมานลุงหลอดนะครับผมกลุ่มนี้นะครับผมเชียร์ได้นะครับผมแต่กะไปเบิ่งเอาหน้าฐานละกันนะครับผมว่าเป็นจังไดครับส่วนชินวัตรนี่กะจับตามองนะครับหมู่บ้านเบิ่นกะผ่านนะครับผมแล้วก็ถ้ำทินจังซี่ก็เป็นบั้งไฟเก่งอยู่นะครับผมของดีราคาถูกนะครับให้ไปเบิ่งเอานะครับผมไผ่สีทองซอแท็กเตอร์แอดเทวดาจังซี่ครับ เสียยันสังลุยจังซี่อะเป็นบั้งไฟที่แบบเก่งอยู่นะครับผมเพราะอ่าเชียร์ได้นะครับเชียร์ได้เชียร์ได้ไปเบิ่งกันนะครับส่วนติ๊กสีแดงกะลุงหลอดคัดสรรมาให้อย่างดีนะครับผมผู้ใด ไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับขอให้หวานเจี๊ยบๆนะครับผมส่วนลุงหลอดจักสิได้ไปบ่ได้ไปเพราะว่ามาส่งลูกอยู่บนนะครับผมแล้วก็ซื้อของพร้อมนะครับย้ายของเข้าหอนะครับผม <laughs> ต้องกราบขออภัยนะครับถ้ามื้อนี้บ่ได้เข้าสนามนะครับผมอ่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ